อันนี้ปีมะเสง ปีมะเสงงูเล็ก ไม่ทำร้ายเด็ก เพราะพิษไม่มี ชอบที่ลุ่มดอน เพราะ จรสบาย แต่คนทั้งหลายไม่วายหวาดกลัว อันนี้ปีมะเสง ปีมะเสง อันนี้ปีมะเมีย ปีมะเมีย ปีมะแม ปีชวด อันนี้ปีวอก
มาแม่มาแม่
ปีวอก อันนี้ปีละกา
เสือเขียวได้ยังมัน ว่า อ้าวไปห่มผ้ากับเขาเลยมาท่าน ผ้ากับผมจอดจะบอกไปตรงกับเขาเลยยังไหวอะไร
แล้วก็ ปีกุล
บอกมาอยู่
ปีกุล ปีชวดนี่ อันนี้ปีชวดพี่น้อง ปีชวดชื่อหนูฟังดูก็น่ารักใครเห็นก็ทัก น่ารักน่าชมแต่หนูไม่ดีเพราะเคยไปกัดจีวรพระขาดจ้ะ
นี่ขาเอาตาเขาทายแล้วเขาไปปิ่นเลยก็จักเขาเลยตัว
แขกเขาจ้างมาผ่านมาสิบคนเจ้าคนหนึ่งให้เขาฝาก ไปเขาหาคนอื่น
เปิดน้ำ
อันนี้ปีฉลู
เออให้เยอะเยอะเอาเปล่าเนี่ย
ปีขาล ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะโรงงูใหญ่ หมดแล้วนะ อันนี้เป็น สิบสองปีนักษัตร สิบสองปีนักษัตร